เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2024 สหภาพแรงงานยานยนต์แห่งสหรัฐอเมริกา UAW ได้ประกาศสนับสนุนประธานาธิบดีโจ ไบเดนในการหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2024 UAW เป็นสหภาพแรงงานที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา และมีสมาชิกประมาณ 400,000 คนส่วนใหญ่ทำงานในอุตสาหกรรมยานยนต์ การสนับสนุนของ UAW ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญสำหรับไบเดนในรัฐมิชิแกน ซึ่งเป็นรัฐที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผลการเลือกตั้งประธานาธิบดี UAW มีอิทธิพลอย่างมากต่อการเมืองของรัฐมิชิแกน และการสนับสนุนของสหภาพแรงงานนี้ อาจทำให้ไบเดนมีโอกาสชนะการเลือกตั้งในรัฐมิชิแกนอีกครั้งในปี 2024 ในแถลงการสนับสนุนไบเดน UAW กล่าวว่า ประธานาธิบดีไบเดนเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้สำหรับแรงงานอเมริกัน เขาต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของแรงงานมาโดยตลอด และเขายังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างเศรษฐกิจที่ทำงานได้สำหรับทุกคน ไบเดนกล่าวขอบคุณ UAW สำหรับการสนับสนุน โดยกล่าวว่า ฉันภูมิใจที่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพแรงงานยานยนต์แห่งสหรัฐอเมริกา สหภาพแรงงานเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา และผมจะทำงานร่วมกับ UAW เพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของแรงงานอเมริกัน การสนับสนุนของ UAW เกิดขึ้นหลังจากไบเดนประกาศนโยบายใหม่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นโยบายนี้รวมถึงการลงทุนในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และแบตเตอรี่ไฟฟ้า และการสร้างงานใหม่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ นโยบายใหม่ของไบเดนได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจาก UAW ซึ่งระบุว่านโยบายเหล่านี้จะช่วยปกป้องงานในอุตสาหกรรมยานยนต์และสร้างงานใหม่ในอุตสาหกรรมนี้